มาหนามาหนาสบายดีป้าดุงอ่ะดเมอาเอานะเอาไปาตู้ไปานเนาะผานเนไปัต no ู้ไป่ะไปหัวเลยรหาไปหัวเลยหาพี่แม่งนี่ดูม่งพี่ Thì mày ăn đi Thấy nha Cứ là hết nhằng co Mừng nhúc hả? Thôi lắc cả nhé

ผู้ผู้อยู่อยูวออว่วนเอาปาผู้ถัวแล้วเลยหัวลหแล้วเลยดูแลเห็ดหัว ช้างแถวๆนี่ชกเถานี่เห็ดยังนี่เอาล้วเม่ลานเอาไห้นะตอนลานตอนพเน่พยืนไห้หฮ้ห้อีกได้กบใจเด้อหล่าเด้อหล่าไหไปบ่เด้อ เก่งแท้อ oh, ันี่หดห้เราบ่าวนะตาเราบ่าวพ่อัน่มาล่ะทุ่งนี้แหลทุงในแท้เี้มาละบ่าวน้ีไุ่งน้สิขึมะย่านจ้ะมะเียด้ัวอ้อหอยงัวข้าวนองนี่หอยง้วข้าวนองแล้ทั้งนั้นทั้งนั้งนแล้วละแล้ว

một dip một dip có dip một dip và năm bục thì đó bục xin thế đó năm bục đó nung ni mặn a c <ah> <ah> h i nư đét cả q m sao đó ờ chẳng đâu t đọt i vô ơi ni rô i đi mà mẹ บ่ง <uh> <ah> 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 ่ดอ <ah ่ t a đ ru ่ย u totally ่ยยาวๆข้าวเนาะฮะอือาว่าจัง

ตู้ตึตายมึงก็หนาวแล้บ่ลงตู้หนาวอะทึ่ตปตูท่ตาม่งกิตดูอยาเ่กกิกรัตมตีบุกิน

อคมากบนี้กนี้าต้องคุดลักใหม่โอ้โหเม่อไรถ่ายประตูมีตู้พอดีนี่นะ าตู้พอดีแม่ป้าแม่อีกเราจะเราจะไปดีถ่าหัวบ่ดีถ่าหัวบ่นี่นะโอ้ไวแท้ศาสนานี่ว่ายแท้นี่เอาถ่าชั่วถ่าหัวตู้เล้วแบบนี้เด้อหัวตู้เดลยย้ำมิดย้ำมิดเอ้ยอะไรแบบนี้ Uuuuh! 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 นี <S <s like> ่น่ะมังเอ้กะอู้ตาลุงดีเอาให้ออ้ยลุงะตาลุงดีเอาให้ย่างมาเลรแล้ว่าไปกินนูน้ำผตู้ว่านางเราวะเราเอาบ่มังเอ้เราวะหมักเบิ้งไงเจริไลเดอดุงดีเอ้ยจ้ะ ขอบขอบใจลุงก่อนนี่เราเอามัอึให้นะขอบใจเด้อใช่ลุงดีอารมณ์ดีลุงดีอารมณ์ดีพานไปดมเลนมื่อนีนยตัวเดียวแล้ววะเพราะมื่อวนี้ือนแตัวเดียวแล้ววะเมื่อวานนี่คือมาแน่ว่ะเมื่อานนีคอมิา้อโตนตัวเดียวแล้วว่ะมื่อนบด มลบงบ่แม่ต้ดอะปีโปจ้านเนี้ยไปชูวากินไปอ้ยถิมเฮงแท้งโอ้หลายัปโเอาเอาถุงใหญ่ไหมว่าเอาถุงน้อยกัพอแล้่ะบิกลายเพื่นวะบชิกลายว่าบินลายเพิน่แ้วา จิ๋วมันนี่มึงจะเกาแต่หน่มดีเอาไฉันองขายกว่าเพงหนึ่งเนาะแพงตืมได้มาเลยเอาวะเจ้ามงือวาใช้ายหวยมีแด้เนาะเราอะ ผู้มันดงพุ่นแหละมันลงมันลั่นพุ่นแหละมักใหญ่อีดอกวู้ยกลัวสิพายมาแต่นั่นเนาะนี่นักแม่น่เฮาใส่กระตารถทวงวมากยคว่าขาอันผัวาวงมานั่นก็ทวงขาขนาดนะมากยงันว่ามากอึเฮาว่ามากอึบนันเนาะมาอึือผัวกคือได้เนาะอันนี้คือมาอึ

tìm cua con bạch chú đây, nhung bạn, nó phải tìm còi chứ ha, tìm còi không, tìm cua đây to hoa bạn đấy, chè như luôn, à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 , tìm bạn thế này, à. <laughs> <laughs> này. nhắm เดวดินนะอดิซมาดิทำสีดินนหลอกหลอกดูดเดมมากขนาดเกือบครูนี่นะป้าบัวซื้อมาแต่ไทยเพิ่นได้ครูนี่นึ่งยูลาบุมี่บุมี่บุมี่บมีเลยถาดกับถาป้าบัวไปหาเงืนเทบแห้ละมานแม่ลูกไปใส่นนะ ตู grooming, warm, ina, board, ้มาเพื hmm. yeah, ่อไรตู erm ้ก็ไม่ตู้มาเลยจีไปใช่น่ะไปห้องไอ้หน้ามาดินหน่ะไอ้หน้ามาเลยนะไอ้หน้าสลักอยมาเลยฮะไอไอนะเอ็มโป้ว่าน่ะห้องไอ้เอ็มโป้มาดินน้ำดูไอ้เอ็มโป้มาดินพี่ได้ใช่มาพี่ค่ะมาพี่ไอเอ็มค่ะใช้เอาพี่โป้มาปั่นเอ้หน้าก็ไอเอ็มไปลูกไปใช่พี่โป้จ้ะน่ะอามาปั่นอยู่่้พีโปปั่น ห่วงแน่บานิเซตบานิเอ้ยยังขีมาอยู่เนาะไอเอ็มนะลูกนะไอเอ็มือกันไอเอ็มโ้แมเอ้ไปิโป้ใ่ส่ใส่ปีโป้นะมาปัน มาปเนื yeah. ้อน้าก็เอ็มไปลูกไปเอาเอไหมงเอ็มเอ็มเาไหมอ็มูไปเอาน้ำอาวูไปเอาไปบาดแบบเอาไว้บาจะเอา้ป๊ะโ มาตู้นะว่าวะวะตู้จิ้มซีมึงนี่มาตู้เนี่เพราะจะเอาห่ัวไงแล้วนี่มีมูนี่หัวน้อยจิ้มหาพันกับมีดาวบอกเอาเลยมาๆมให้ผุดตู้แน่มาให้เม่จ้อยแน่นึงให้แม่เนี่ยสีม่วงแมวสีม่วง กนี no, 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 ่ส no, ิมั่นโอเคน้องชื่อยังวะองี้ไอ้ถามนะบอกไอ้หน่ไหมมาไอ้ถามนะน้องชื่อยังชื่อน้องวัชนาะจ้ะบอกไอ้เอ็มไน้ไหมไอ้เอ็มเถระน้องชื่อวัชนาเถอะ นอ้องตทศุสูรยัางหาม AI, AI. อู้ได้เป็ยน AI หนึง่งเออเป็ยน AI หนึงจิู้ใชก่กันบ่หามใช่บ<อ>่กูใช่เอาออกไม่ทัาานะกเลย,นะยมยันแม่ก็แพ้น่ะตัวแม่ก็แพ้มากระพอมากระพอบเออมา,อา,มาลีนพี่ด้วยมาลีนน้ำหมูพี่ได้ลีนน้ำไอพี่ได้ นี mm ่ก hmm. mm ็เ hmm. ป mm ็นอางเปลียวนะมนั hmm. ่เอ mm ็ม M M A จ้ะมเอไอบอกม I อนี่ไงเอ็มอให้อ็มะเม็แอปเปิลนั่นไงฮั่น

เออว่าเกียนเป็นบ่อู้ยใหญ่แท้นะเกียนไรบ่นั่นนะเขียนเอาไว้ตีว่ะหย่อนดิ้งดิ้งดึงดิ้งดิงดิงตูดใส่ตูดบริสไซเพิ่์แต่เหี่ยวบอกแม่เด้ออ๋อเก่งแท้นี่ปุ๊บโต โอเขียนเก่ากได้เขียนเียนงามๆแล้วเดี๋ยวตู้ผ uh, oh ่ามให้อีก่ะเดี๋ยวไม่ตู้ผ่ามให้อีกนะเขียนระเขียนเขียนนะลูกเด้อกะเขียนเป็นเด้อเขียนเขียนเเขียนยอืออาอ่าเก่งแท้เก่งแท้อันนี้ะน่าเขียนเป็นนก งน้รักนคนยิ่คอยปเนาะรักูยิาแม่แม่บังอมาจะหนึ่งหนึ่งจะกว่าแซ่บจ้ะแม่หนึ่งน้องมางยกแบ่มเชยวมดเชียนยกแม่ใ่ใะโจรโจนด้วยเดี๋อวข้างผูใหญ่เห็ตะเียนเต่ตะคงวาง โอ้แม่แม่เตียนต่อตีนเฮาน่ะแม่เด้งแร่งเด้งแร่งคือสิออนเฮ็ดได้แล้วมื้อเช้านี่เฮาเอาฉออันนั้นฉีดๆเพิ่นน่ะมื้อเช้านี่อันฉีดหมดนะตายเยจจ้แล้วตายแล้วกเอา้ฉีดใส่ฉีดแซนาเด้อลบ่เฮาก็อันนั้นบดนี้างแปนบ่ลยังขุดยังบ่ได้ขุดเมื่อยแล้วบ่ได้ขุดกี่ไว้บ้านนอนสิขุด่มานาบ่ได้ขุดอ่ะ เปกก็กินเอาเอล้วระาก็ินนนไม่ใชหามะเือหมักเล่นนะปลูกย็แม่จาได้แม่เบี้ยมกเขือเง้ยใช้มันไดยแนวห้าสิบเอาน้ยุ่ยเกนอกะเาะเล่นนะหามท่าตรงเ้หาเ้ยน้าไอเอมห้องเฮ้ยนาอยากมือ่อเอมอยากมืเ ใน่ม <À? S 1> ันหายนะตัวมึงเนาะบ้านนะไม่บ้านน้ำตู้หรอบนหมาย่งดูหม่างย่างนะม่าย่ก๋ยเาไงหมดังบ้านเราไม่ไปตู้มึงโดนมายังน้ำดูนะ ถัวเ h เอาถั่วมันลำเกือามันปลูกได้หรอกยันงัวหมดเนียนแซ่ได้งเคลหวานหวานมาดิจำเน่าเอ้ยพี่ปิเปิดประตูให้ให้ให้ไอขึ้นมาได้รขึ้นมาบะนีฮขึ้นมาขึ้นมาให้สิให้ไอ้ร มาั th ันอะอ่นเหมนนีอนเียนังมือโดนดอ่แมวมาไช้ไหชไชยบ่แมวมาโดนอ้บอโชยบอได้อ้ยู่ตลานุงไดกรนิ่มเลยอ้าคือดของมิตู้ทิมนะเกินหายด้เปินไหวนั้นคือทำไมแมวลูกมะ ินให้ิ well> ืนให้เอาน่าเอาให้ไอเอมาของว่าทีูเมื่อีืนชื่อพ่น้าเลยตีเอ้ยดูชียหน้าป่ะะให้ชีตีเอ้ยน้ามาพี่

มันตกอล่างน้แจ๊กตัวนึงน้บรูกบอตัวสีสีน้ำเงินนะเอามาแย่ไชอบแพยไหมมาแม่แพ่หายไหมแพ้มม้พี่เนห้แท้ว่าแม่เี่ยแม่แพงอยู่มหมดูะไคสีเห็ดแล้วนั่นไอเอ็มแน่นะไอเจ้าแน่นะเราปบุญนัมวาวอะไรอ่ะไอมอบัวชอยะ ไอ้มไอย่อได้เลยไอดีอเล้าไหมี่อดีมันซอย่ n นะหมง n ข้าจัตรูแมวกอบข้าศัตรบเอาว่าถิ่มลงของมิตู้ลงงวดแลน่ะช่องชัมช่องถิ่มลงงวดเลยเฮอเฮามันปลูกไ้พวกมัน บุญชาวนี่หนาวเนี่ยก็เลยตกเลยลูกแม่มึงอมันมานนะแม่ตกได้ลูกแหละเนี่ยเขาซุกกันหายอายได้เฮ้ยจีหายอายดูดิน้ำกันแเลยงูใหญ่มาเอายไปโชวชไอยได้

สนิจมุไปาไนาติจไข้ืนแี่มนมแ่แกให้ตูไขายถิ่มเยอะบ่ป้าป้าชาน้องปารุงมือนี้ก็พาวัดมาน้าม่ตู้โทรเมืองกัวาชนาก็อยากมานาเด้อกกกยักมาแล้วไตู้เจ้ชิพานหนึ่งบ่แม่ ดูแลสีพรมงกอหนึ่งกมมินจะประมานค่ะไปจักกี่ไหมอันนายนไปปลูกเมืองได้ไหมเอมอยำแรลงจักเออ๊กขึ้นมาจะได้บ้าง